สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ ผัดแบบบ้านๆเจ้า มาเจ้ามาทำกันเนาะ ผัดกะหล่ำน้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เจ้าแล้วแต่ ใส่หมูประมาณขีดหนึ่งเนาะ ซื้อหมูเป็นก้อนมาเจ้ามันจะได้ถูก เขาซื้อมาแล้วเวลาเขาจะทำกินเขาก็เอาใส่ซองแข็งมันก็ เอาออกมาล้างได้ล้างเป็นก้อนนะเจ้า เปิดน้ำก๊อก หลาดท่าน แล้วก็เอามาหั่นมาซอย เอาออกมาไว้ตั้งนอกแค่ครึ่งชั่วโมงมันก็ละลายแล้วเจ้ามันห่อนเนาะ หมูขีดหนึ่งหั่นได้เยอะนะนี่ยังพอนี่เนาะ หั่นบางพอดีเนาะ กะหล่ำผัดใส่หยังก็อร่อยเจ้า ป้าดาวซื้อกะหล่ำมาไว้ในบ้านนะทีละสองหัว ผัดทีนะเกือบหมดหัวเลยนะ กะละมังใหญ่ๆเวลาผัดแล้วมันยุบเนาะ เอาซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดนึงเจ้า มันจะได้ซึมในเนื้อหมูเนาะ ทำกับข้าวอย่างก็ถ่ายคลิปนั่นนะเจ้า ค่ะอนุญาตใจมือเนาะ ถ้าเทใส่มันก็จะหก ขนาดใจมือมันยังตกเลยเจ้า <laughs> ผัดกะหล่ำผัดกะหล่ำ ถ้าป้าดาวเอาอันคลิปผัดกะหล่ำออกทุกวันเนี่ย ใครจะว่าจะได้ผมนี่ ป้าดาวนี่ กินกะหล่ำเนี่ยนะเจ้าวันเว้นวันเลยนะ ยังมีเห็นอยู่นะเจ้า มันเป็นกับกะละมังใหญ่กว่านั้นเนี่ย หัวหนึ่งป้าดาวปาดออกแค่ซีกเดียวอะ เอาข้าวน้อยๆเจ้าเอาผักเยอะๆ เอาซีอิ๊วขาวใส่ไปอีกนิดนึง ทีนี้ก็ซอสหอยเนาะ ตะกี้ทุกคนเห็นน้ำมันโอ้อย่ามาใส่น้ำมันเยอะอีกนะดูผักปลาดาวนี่หรอ ไม่เยอะนะเจ้าน้ำมันนะประมาณ2 จ้อน หมูขีดหนึ่งพอดีเลยเนาะ ถ้าจะผัดใส่หมู เอากระเทียมเหียน้อยนึ่ง กิ๋นเยอะก็เหม็นติดปากอะเจ้ากระเทียมแม่ เวลาไปอู้กับคนญี่ปุ่นก๋างต้าก๋างตาง เปิ้นจะเอามือปิดจมูกอะ บางคนเปิ้นบ่กิ๋นกระเทียมแม่นเนาะ คนญี่ปุ่นน่ะ เวลาอู้ออกไปมันเหม็นนะกะ จะบ้วนปาก จะเยียะจะใดก็ตึงจะหายนะ ใส่น้ำเจ้า ผัดกะหล่ำบ่ใส่น้ำบ่อร่อย เพราะว่ากิ๋นข้าวสวยเนาะ ผงชูรสแล้วแต่ชอบค่ะ ป้าดาวหั่นอันพริกไว้ พริกหยวก พริกหวานนั่นแหละ เอาใส่เพราะมันเป๋น มันหันออกแดงๆ เนาะ ทำกั๋นดูเจ้าง่ายๆ เนี่ย ผัดใส่แต่น้ำป๋า ใส่เกลือก็ยังอร่อยเลย อันนี้ถ้าบ่เติกป้าป้านะเจ้า ป้าดาวผัดใส่เกลือล่มๆ นี่ แต่พอดีป้าป้าเปิ้นเอาใจ๊กิ๋นกับข้าวเนาะ เฮาก็ใส่หมูหื้อเปิ้นเหีย ผัดใส่น้ำมันหื้อเปิ้นเหียหน้อย ป้าดาวก็กิ๋นตวยในนี่เองอะ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เจ้า หั่นผักก็แล้วแต่ชอบเนาะ ความใหญ่ ความน้อย จะหั่นใหญ่หั่นน้อย แล้วแต่ชอบ แต่ป้าดาวก็หั่นใหญ่พ่องน้อยพ่อง บางครั้งก็ใหญ่เป๋นโคเป๋นคาบ มันอร่อยดีเนาะ ป้าดาวผัดกะหล่ำ ป้าดาวตึงผัดลมแล้ว เวลากิ๋นกับข้าวสวยมันอร่อย เวลามันผักแข็งๆ เอากิ๋นกับข้าวสวยมันจะอร่อยนะเจ้า เอาจ๊อนตักมันจะเหมือนลงจ๊อนก่อน เพราะผักมันบ่ยุบอะ ก็เหมือนเปิ้นคั่วผักใส่ไข่หั้นก็ ผักอยู่ในไข่หมดนั่นนะ ผักนี่สุกเหลืองไปเลย อร่อยหอม เนี่ยผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำเนาะ ใส่หมู ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ